บัดที่นี่แฟนเลื่อนโอ้โหสมัยเป็นบ่าวสำน้อยอยู่เนี่ย <laughs> พ่อห้องแฟนเลื่อนผมนึกถึงผลงานเพลงหนึ่งเพราะเป็นลวดลายของครูเพลงรุ่นเก่าที่เก่ามากๆที่ผมไปเรียนการลองมานะครับแฟนเลื่อนสะเทือนใจก็คือ จากปลายปากกาของอาจารย์ดอยอินทนนท์และอีกหนึ่งเรื่องราวที่อาจารย์ดอยเป็นลวดลายของเพิ่นที่ ในการคุมเพลงและเขียนเพลงของเพิ่นอีกบทเพลงหนึ่งก็คือ ช้ำรักจากอุบล นะครับขอบคุณครับช้ำรักจากอุบลกันห้องแฟนเลื่อนปือผมคิดพ่อนั่นแหละโอ้ครับผม <laughs> ครับผม เมื่อมองป้ามน คิดถึงอุบลบ้านแฟนไม่พบแม่ตาซ่อนแลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งดน คือทอดทุนหัวแม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล แห่เทียนพรรษานัดเจอหน้ามนแต่สาวอุบลก็เงียบหายห่างไกลควันอ่อนบ่าวยโสธร โศกสัน โอ้สาวเมืองดอกบัวบานยามร้างห่างกันพี่แสนหวั่นไหว สวนพญาแทนแห่บังไฟแสนกับพี่ชายเจ้าลืมแล้วบ่แม่ช่อพักใสความหลังบังไฟ ยโสธร แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมาท่าเดือและหาดสวนยาล่องเรือลำมูลชมคูนเรื่องอ่อนพาเธอเที่ยวแทนพาแต้มโคงเจียมเกลื่อนสิรินธร เคยได้พาควันอ่อนชมของสีปูนเชื่อมมูลสี ครามเมื่อมองป้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือจนพ้นพรรษาแข่งเรือบ่เห็นหน้าแฟนพี่แสนว่าบวามกลับมาจะโซ มานั่งโศกา อยู่หน้าทามเมื่อมองแม่ฝนสีมนปนครามคิดถึงชมงามแม่ดอกบัวตูมบัวบาน ลองแบบว่าบ่มีสโลว์ครับ <laughs> รวดเดียวจบไปเลย สังเกตบางเพลงของครูเพลงนะครับแต่ละคนจะเอกลักษณ์จะไม่เหมือนกันอย่างครูดอยเนี่ย เอกลักษณ์คนสิเป็นรวบๆจักหน่อยดอก <laughs> ลองไล่ดนตรีจักหน่อยมันออกไป ผมไปห้องบัดแดกอุ้ยยากหลายสะดอกว่าเฮ็ดยากอีหลีแบบนี้ มันต้องฝึกเติบหนึ่งทั้งชีวิตเลยแหละครับกว่าจะเป็นนักร้องกว่าจะ รู้ช่องทางเพลงได้ฟาดไป โอ้50เทิร์นพุ่นแล้วล่ะ <laughs> จากเป็นเบามา นี่อยู่หมองนี่บ่ห้องบ่ได้เด้ <coughs> ซื้อบางไดเนาะเพลงเนาะ
รักพ่อกระเทินครับ แม่นบ่ครับ
รั กพอกระเทิน
ถึงบ่ครับ
ถอนคำสาบานไหม
โอ้
ถอนคำสาบาน ครั้งหนึ่งเห็นไหม มาโอ้ตัวหนายาโมสาธุ <laughs> มาแล้ว หัวตะนึกได้ดอกว่าหัวตะนึกได้ ได้บ่
เดี๋ยวหัวหน้าห้องขึ้นมาก่อนครับ
เอาเตะ
ครับ
เอาขี้ได้ขี้ได้มันขี้ได้ฮะ ครั้ง หนึ่ง หน้าเท้าสุรนารี เคยได้มีหนุ่มสาวคู่เคียงสา บาน ต่างว่าจะรัก ไม่เปลี่ยนแปลงชั่วการ หากใครผิดคำสาบานให้มีอันเป็น ไป พ้น ผ่านครั้งนั้นไม่นานต่อมา โอ้ อานิจจา ฝ่ายสาวก็แปรผัน ไป กลับมอบความรัก ให้กับชายอื่นไป หนุ่มหนึ่งเขาตรอมใจ ชอกช้ำมหายาโม หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่เองอยากจะตะเบง เปล่งเสียงร้องไห้ โฮ มาถอนสาบานต่อหน้ายาโม ด้วยใจสุดช้ำเซโซ เหมือนคนจวนสิ้น ใจ ยาโปรด ยกโทษให้เธอไปดี อย่าได้มีขึ้นคมระทมอันใด ลูกสุดแสนรัก อยากให้เธอสุขใจ อย่าโกรธแค้นเครื่องใด ลูกขอรับไว้ผู้ เดียว เบอร์ ใบหัด พอกันอยู่สี่แยกไฟแดงนี่เนาะ <laughs> สี่ใบหัดอยู่บอกสี่แยกไฟแดง สิ่งละอันพันละหน่อยอ่ะ โอ้มีอีกเพลงหนึ่งเด้ รักพ่อกระเทิน อีกเพลงหนึ่งมาโคราชบ่ได้ เอาแบบสบายๆนะครับปกตินี่จัดให้พี่น้องฟันแต่ว่าพี่น้องพากันนั่งอยู่แบบนี้มัน เพลงเร็วกับเต้นบ่ได้แม่นบ่ เพลงเร็วกับเต้นบ่ได้ ได้บ่ หลักพ่อกระเทินก่อนเอา เดี๋ยวสิล่ำสู่ฟัง